สาวสาวบ้านได้เนี่ย สบายดีทุกทุกท่านทุกคนตอนนี้ Pailinsai ก็อยู่ที่บ้านปากลึงเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางเนาะซึ่งว่าบ้านนี้ก็จะข้ามแม่น้ำคองมาฝั่งนี้เนาะจากคลิปที่แล้วเนาะที่พาขี่รถข้ามมาแล้วก็มาชมบรรยากาศตลาดนัดตอนเช้าๆเนาะในเทศกาลบุญช่วงเหือนี่เนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะที่จะพาทุกทุกท่านทุกคนมาชมบรรยากาศการแข่งขันเหือช่วงเนาะอยู่แคมแม่น้ำคองนี่เนาะซึ่งว่าในปีนี้เนาะจะมีเหือช่วงเข้าร่วมประมาณสิบลำเนาะซึ่งว่าก็จะมาแต่หมู่บ้านต่างๆอยู่ภายในแขวงหลวงพระบางนี่ซึ่งว่าเหือนี้จะเป็นเหือขนาดน้อยเนาะบรรจุสีพายประมาณสิบสอง ห้าสิบห้าประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนำกันเนาะว่าจะคึกคืนจำได้เหือช่วงเนาะตอนนี้ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยมพร้อมแล้วเนาะนี่เนาะนี่นะพร้อมแล้วเนาะเพิ่นก็จะมาจอดอยู่นี่นะเพิ่นจะเปิดพิธีก่อนนะหลังจากเปิดพิธีแล้วเพิ่นก็จะจกสลากเนาะว่าบ้านได้เจอกับบ้านได้นะเพิ่นก็จะสวงเทื่อละซ่องลำซ่องลำอ่ะนี่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นแม่น้ำคลองเนาะเพิ่นก็จะสวงอยู่แค่แม่น้ำนี่เนาะฝั่งบ้านปากลึงนี่นะซึ่งว่าบ้านปากลึงนี่ก็จะตั้งอยู่ทางใต้ของเมืองหลวงพระบางเนาะเราก็สามารถมาที่บ้านนี้ด้วยเหือก็ได้เนาะจะขี่เหือล่องมาหรือว่าจะมาทางรถก็ได้ที่
ฮัลโหล
ถ้าขี่รถมาจากคลิปที่แล้วเนาะ
เอาเหือลำนั้นได้ล่อลงมาแล้วห้ามขึ้นเรือเด้อพี่น้องเฮาเอ่อถ้าไม่ฟังบุญกันแล้วบริโภคจากเหือ
อ่ะตอนนี้ก็มีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็พากันมาที่แคมแม่น้ำคลองนี่เนาะเพื่อจะมาเบิ่งการแข่งขันก็น่าจะมีประชาชนสบายดีประชาชนมาจากหลายๆบ้านเนาะนะสบายดี
สบายดี
ไทยบ้านไทยบ้านได้อ่าไทยบ้านได้เนี่ย
ไทบ้านปักลึงคือกัน
เออบ้านปากเรื่องนี่เนาะเออเดี๋ยวนี่จะเป็น
มาแต่เวียงมายามบ้าน
เออเนี่ยเพิ่นมาได้เวียงเนาะไทยบ้านปากเรื่องนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นจะ
บ้างเลยเนี่ย
<laughs> กันมาแต่ล่วงบางมาแต่หลายๆบ้านมือนี้ นะอยู่แคมแม่น้ำนี้เนาะเพิ่นก็จะมาขายเป็นประเภทอาหารการกินนะสบายดีผู้สาวน้อย <laughs> สบายดีนะมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะมื้อนี้เนาะอ่าตื่นเต้นนำเนาะที่จะได้เห็นบุญช่วงเฮือเนาะหลังจากที่ว่าสองปีเนาะสองปีเนาะบ่ได้จัดเนาะวันนี้เพิ่นก็มาขายอาหารการกินอยู่นี่เนาะสำหรับผู้ที่ว่ามาเบิ่งบุญช่วงเฮือเนาะมาเบิ่งการแข่งขันเฮือนี่เนาะอยากเข้าก็สามารถมาซอกอ่าซื้อกินได้นะมันจะมีหลายๆอย่างขายอยู่นี่อ่านี่นะโอ้ตัวนี้มันย่างเนี่ย
อัน
ก ระแลม กระแลมบ่เนี่ยโอ
กะแลมกะแลมไหนเจ้าแม่นแล้ว
้ อันนี้มันเป็นกระแลมเนาะเพื่อนกระแลมย่างเนี่ย
อัน
<laughs> มันจะเป็นรอดวะ
เจ้ามันจะเป็นโลด
เออ
เอาน้ำจากที่เจ้า
นี่นะกระแลมนะส่วนล่าจะเป็นเด็กน้อยนะจะมากินนะเนี่ย
เจ้าเจ้า
อากาศร้อนๆจังซี่เนาะมื้อนี้อ่าอากาศดีเนาะฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกอากาศ
นะ ฝนบ่ตกอากาศร้อนก็จะร้อนนิดนึงเนาะแต่ว่าก็บ่ร้อนหลายเนาะกินกระแลมใส่นี่ถือว่าเย็นสบายเลยนะเนาะนี่นะจะมีนะหลายๆคนก็จะมีสัตถุไอ้จั่วด้วยเนาะเพิ่นก็มานะมาท้าเบิงอยู่นี่เนาะนะมันจะมีค่ายเป็นประเภทน้ำข้าวนมนะอยู่นี่นะขายน้ำ
เอาละถือว่าอ่าจะได้เวลาการแข่งขันแล้วฉะนั้นอาอยู่ในรอบที่หนึ่งมีเรือช่วงเข้าแข่งขันสองคู่คู่ที่หนึ่งได้แก่นาวาพิชิตชัยบ้านกระมัวอยู่เบื้องขวาแข่งกับท่านเรือ
นะตอนนี้นะจะมี
ซ้ายฉะนั้น
คนเนาะมาท่าเนาะมานั่งเบิ่งการแข่งขันเหือเนาะไล่เลยนะนี่เนาะเนี่ยผู้สาวเนาะสาวสาวบ้านได้เนี่ยเออสาวบ้าน Pak Lueng เนาะเนี่ยเนาะหลายๆคนแล้วเนาะเพิ่นจะมาเป็นทีมเลยนะมีแต่ผู้งามนะเนี่ยเนาะอ่าเนี่ยนะ <laughs> สาวบ้าน Pak Lueng นะเนี่ยเนาะ เห็นเราสว่าตอนนี้เนาะเรือกากำลังช่วงกันมาแล้วนะ แล้วก็จะมีกองเสียเนาะนี่นะคึกคืนเลย นะ นะคึกคืนเลย ก็จะคึกคืนเนาะคนตอนนี้ก็ถือว่า เริ่มมาไล่แล้ว แล้วก็มาเสียเนาะมานั่งเล่นอยู่ แคมนี้แคมแม่น้ำคลองนี่นะจุดที่บอนเพิ่นจัด แข่งขันเหือนี่ นะ นี่นะละลายนะ มันก็จะมา จากละลายบ้านเนาะ อยู่ที่เมืองจอมเพชรนี่นะแล้วก็ จะมาจากเมืองอื่นแดเนาะอยู่ภายในแขวง Luang Prabang นี่ นะ แล้วก็พาลูกพาหลานเนาะพาครอบครัว มานั่งอยู่แคม แม่น้ำคลองนี่เนาะมาชม การแข่งขันนี่ เนาะซึ่งว่าเหือรวมร่วมการแข่งขัน ในปีนี้เนาะมีอยู่สิบลำนะก็มาจากหลายๆบ้าน เนาะซึ่งว่า อาชีพพายเหือเนาะเพิ่นกำหนดให้ เอ่อสิบสองคนเนาะ ใบกายสิบสองคน ก็จะเป็นเหือขนาดบ่ได้ใหญ่เนาะ
สบายลิ้นใจ ไปลิ้นใจ
ไป โดยสบายดี
สบายเด้ เอฟ ซี เจ้าเด้อ
โอ้แม่น <laughs> ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ นี่เนาะก็มาเจอ เอฟ ซี เพิ่นเนาะเพิ่นติดตามเพิ่นก็มาเบิ่งบุญช่วงเหือ บรรยากาศบุญช่วงเหือปากลึงเนาะเมืองจอมเพชรแขวง Luang Prabang ก็ถือว่าคึกคืนพอสมควรเนาะในปีนี้หลังจากที่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ การแข่งขันนี้มาสองปีแล้วเนาะ ก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี